พ่อเจอลูกพ่อเจอลูก พ่อนำโชค เจอลูกมั่งมี พ่อเจอลูกแล้ว แม่ต้องยืนคอยระวังเพราะว่าแม่กลัวนำโชคชนลูกนะ เพราะฤดูผสมพันธุ์ตัวผู้เขาจะห่วงตัวเมีย เขาจะค่อนข้างที่จะ ชนดะไม่สนใคร ต้องระวัง น้องยังตัวเล็ก นำโชคอย่าทำลูกนะ นำโชคอย่าทำลูกนะ อันนี้ลูกของน้องนะลูกของน้องนะ ลูกของนำโชคนะ ก็เจอกันแล้ว พ่อกับลูก สวัสดีค่ะ แม่ตาลพามาดู เฮียโจ้กับลูกของเขา เดินตามพ่อไปแล้วไป ตามพ่อไปลูกไป ไป ไปลูกไป วันนี้เอาเด็กๆมาลงสนาม แม่ของเขา ขอบคุณที่รับชมนะคะ พี่ๆทุกคน